สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะพาทุกๆท่านไปชมไปชิมกาแฟที่ ร้านดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์ม ที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านคาเฟ่ดอยช้างเนี่ยนะครับ เป็นร้านเก่าแก่นะครับ เปิดมา นานกว่า แปด ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่เขามีสวนกาแฟ มีโรงงานผลิต บนเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่เลยนะครับ ที่อยู่บนดอยช้างนะครับ ที่นี่เขาจะขายทั้งเมล็ดกาแฟ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสบู่กาแฟ น้ำผึ้งจากกาแฟ แฮนด์ครีมที่เรามาใช้ทาบำรุงมือเนี่ยนะครับ และอีกอย่างที่เขาปลูกที่ดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็คือพวก แมคคาเดเมียนะครับ คาเฟ่ของดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์มเนี่ยนะครับ เป็น ร้านกาแฟที่แบบเปิด open นะครับ ไม่มีห้องแอร์ เนื่องจากเขาตั้งอยู่บน ยอดเขาอยู่แล้วนะครับ อากาศที่นี่เย็นสบาย เราสามารถชมวิว ของธรรมชาติ ชมความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เมนูของที่นี่นะครับ ที่เป็น signature เลยก็จะเป็น lemon coffee กาแฟผสมเลมอนนะครับ รสชาติจะกลมกล่อมทีเดียวเลยนะครับ มีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยวบนดอยช้างก็อย่าลืมแวะนะครับ ดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์ม ข้างบนดอยช้างเนี่ยมันร้านกาแฟเยอะนะครับ เราอาจจะไม่ได้มาทานกาแฟก็ได้นะครับ อาจจะมาชม โรงงานกาแฟเขา แล้วก็มาเดินเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่ทำจากกาแฟก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ กินเที่ยว กับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ